การประชุมสัมมนาวิชาการระดับชาติ ด้านการส่งเสริมการใช้ยาอย่างสมเหตุผลครั้งที่ 1 มุ่งยกระดับการดูแลสุขภาพของคนไทย งานนี้เป็นหมุดหมายสำคัญในการผลักดันนโยบายการใช้ยาอย่างสมเหตุผล หรือ RDU ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมและยั่งยืนยิ่งขึ้นในประเทศไทย เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคน จัดขึ้นในวันที่ 8-9 กรกฎาคม 2568 ณ โรงแรมเซ็นทรัลไลฟ์ ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ กรุงเทพ
ใช้ยาอย่างสมเหตุผลเนี่ยดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ปี 2518 ก็ดำเนินการมาตั้งแต่ถึงตอนนี้ก็ 50 ปี เป็นการพัฒนาตั้งแต่เริ่มต้นก็คือการพัฒนาเรื่องการมีบัญชียาหลักแห่งชาตินะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือแรกๆในการที่จะใช้ยาอย่างสมเหตุผล อย่างที่เราทราบนะครับว่ามียาที่มีการขึ้นทะเบียนอยู่หลายอัน แต่ว่าจะใช้ยาอย่างไรที่มีความสมเหตุผล คือสมเหตุผลทั้งเรื่องความเหมาะสมในการใช้ราคาที่เหมาะสมกับการดำเนินการนะครับ